ภาคไทยกับภาคอินเตอร์ต่างกันเรื่องอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนนะคะ พี่ขวัญ TCASter นะคะ วันนี้นะคะ พี่ขวัญก็จะมาเล่าเรื่องนะคะ ระหว่างภาคไทยกับภาคอินเตอร์เนาะว่ามันมีเรื่องอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะคะ ให้ฟังกันเรื่องแรกค่ะ แน่นอนเลยคือเรื่องการสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนาะส่วนมากเนี่ยภาคไทยเนี่ยจะรับในรอบ 1 กับรอบ 3 เป็นหลักเนาะก็คือรอบ 1 ก็อย่างที่รู้กันคือรอบ port และรอบ 3 คือการสอบ tcas ของเราเนาะ tgat tpat แล้วก็ a-level เนาะส่วนภาคอินเตอร์เนี่ยส่วนมากจะรับในรอบ 1 และรอบ 2 มากกว่านะคะ จะไม่ค่อยรับในรอบ 3 กันเท่าไหร่เนาะส่วนเรื่องต่อไปคือต่างกันเรื่องสังคมแน่นอนเลยคือภาคไทยเนี่ยน้องๆจะได้เรียนกับเพื่อนคนไทยอาจารย์คนไทยเป็นหลักเนาะใช้ภาษาไทยในการสนทนา แต่ว่าภาคอินเตอร์เนี่ยมีนักเรียนต่างชาติมาเรียนด้วยเนาะแล้วก็จะจัดการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดจะทำให้น้องๆต้องใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักในการสนทนาเนาะเรื่องต่อไปคือเรื่องค่าเทอมแน่นอนต่างกันอยู่แล้วนะคะ ภาคไทยเนี่ยอัตราค่าเทอมจะเป็นอัตราหนึ่งเนาะส่วนภาคอินเตอร์ก็จะแพงกว่านะคะ แต่แล้วแต่มหาวิทยาลัยเนาะว่าจะแพงกว่าเท่าไหร่ ที่ภาคอินเตอร์มีค่าเทอมที่แพงกว่าภาคปกติเนี่ยก็เพราะว่าภาคอินเตอร์เนี่ยต้องจ้างบุคลากรที่เป็นชาวต่างชาติซะส่วนใหญ่เนาะอย่างที่รู้กันว่าเราต้องมีการจัดการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นนะคะอาจารย์ส่วนมากก็จะเป็นอาจารย์ต่างชาติเนาะก็ทำให้ค่าเทอมตรงนี้เนี่ยแพงกว่าภาคปกติค่ะ ส่วนเรื่องสุดท้ายนะคะที่แตกต่างกันคือเรื่องโอกาสการเรียนต่อในต่างประเทศ ภาคอินเตอร์นะคะ หลาย ๆ คณะหลาย ๆ มหาวิทยาลัยเนาะจะมีหลักสูตรสอนปริญญา หรือว่าบางหลักสูตรที่จะมีการส่งน้อง ๆ ไปแลกเปลี่ยนด้วยเนาะซึ่งการแลกเปลี่ยนตรงนี้เป็นสิ่งที่อยู่ในหลักสูตรอยู่แล้ว คือน้องๆถ้าเข้าภาคอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยอาจจะได้ไปแลกเปลี่ยนแน่นอนในปีที่ 3 หรือปีที่ 4 นะคะ ในขณะที่ถ้าเรียนภาคปกติหรือภาคไทยเนี่ยการไปแลกเปลี่ยนเนี่ยน้องๆอาจจะต้องสอบชิงทุนไปเอง หรือว่าขอทุนวิทยาลัยไปนะคะ ในขณะที่การเรียนภาคอินเตอร์เนี่ยบางโครงการจัดให้มีไปแลกเปลี่ยนเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสในการไปแลกเปลี่ยนต่างประเทศเนี่ยก็จะต่างกันไปด้วยค่ะ และนี่ก็คือข้อแตกต่างหลักๆ 4 ข้อนะคะของภาคไทยแล้วก็ภาคอินเตอร์เนาะหลักๆจะเป็นเกี่ยวกับภาษาที่ใช้นะคะ พวกค่าเทอมอะไร เพราะว่ามันก็ส่งผลมาจากพวกภาษาแล้วก็บุคลากรเนาะภาคไทยก็จะเป็นคนไทย อาจารย์คนไทยเพื่อนคนไทยใช้ภาษาไทย ภาคอินเตอร์อาจจะมีเพื่อนต่างชาติมาเรียนด้วยนะคะ ใช้อาจารย์ต่างชาติสอนแล้วสนทนากันด้วยภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะทำให้ค่าเทอมภาคไทยเนี่ยอาจจะถูกกว่าภาคอินเตอร์สักหน่อยนะคะ และโอกาสในการไปต่อต่างประเทศเนี่ยภาคไทยอาจจะต้องสอบชิงทุนไปเอง หรือว่าขอทุนคณะไป ส่วนภาคอินเตอร์ในบางโครงการเนี่ยสามารถไปต่างประเทศได้อยู่แล้วนะคะ เป็นปกติเนาะและนี่ก็เป็นข้อแตกต่างหลักๆนะคะ ที่พี่มาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะ ถ้าน้องๆมีเรื่องไหนที่สนใจอยากให้พี่ๆนะคะทำคลิปให้นะคะคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่าถูกใจคลิปนี้นะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยก็ได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะลาไปก่อน ต่อไปจะมีคลิปอะไรดีๆมาให้น้องๆดูกันอีกนะคะ รอติดตามได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ